มา เรามาชมสีประจำวันเกิดกัน ก็ออกตัวไว้ก่อนว่าสีประจำวันเกิดเนี่ยผม ไม่รู้ว่าผมไปเอา อะไร สีประจำวันเกิดวันอังคารสีชมพูเนี่ยไม่รู้ ไปตกหล่นอยู่ตรงไหนหาไม่เจอน่าจะไปตกหล่นอยู่ที่ร้านถ่ายรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวันนี้พอจะมาถ่ายวิดีโอถึงมาหาเอ้ามันไม่มีสีชมพูเว้ยเฮ้ย ก็เลยออกตัวไว้ก่อน <laughs> ออกตัวไว้ก่อน ออกตัวไว้ก่อนว่า สีชมพูหายไป <laughs> นะสีชมพูหายไปก็นะก็เอาพอดูเป็น guideline ก็แล้วกันนะดูเป็น guideline ก็แล้วกัน ว่าสีประจำวันเกิดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวให้ดู เล็กกับใหญ่นะสีประจำวันเกิดเนี่ยนะจริงๆแล้วมันมีอยู่2ขนาดนะสี ขนาด39เซนกับขนาด3เซนนะ เห็นไหมนี่ขนาด3เซน นี่ขนาด3เซนอันนี้ขนาด3อันนี้3เซนอันนี้39เซนเห็นไหม ก็ จะอธิบายให้ฟังว่า รายการสีประจำวันเกิดที่แยกเหรียญนะที่แยกเหรียญใครเหรียญมันเนี่ยที่จองเป็นเหรียญเดี่ยวเนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ ตัวอย่างของ3เซนมาให้ดู3เซนกับ 3.9 เซนเนี่ยเหมือนกันนะเหมือนกันแต่ตัวอย่าง3เซน มาอธิบายนะ ก็คือตัว สีประจำวันเกิดเนี่ยนะที่เราแยกสีเนี่ยนะที่เราจองกันไปเนี่ย ก็จะลักษณะก็คือตัวชิ้นงานเนี่ยจะเป็นตัวบอลทองนะเป็นบอลทอง เป็นบอลทอง ส่วนพระจันทร์เนี่ยก็จะเป็นชุบทองนะ จะเป็นชุบทอง ส่วนองค์พระพุทธเจ้าด้านบนนี้ก็จะเป็นชุบทองเหมือนกันจะเป็นปางประธานพร นะ ปางประธานพร ชุบทอง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือสีแดงนะสีแดงแต่ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังแดงอ่อนไปนิดนึงนะอ่อนไปหน่อย มันอ่อนไปหน่อย ก็เลยเดี๋ยวผมจะงานจริงเนี่ยผมจะปรับแดงให้เข้มกว่านี้อีกนะปรับแดงให้เข้มกว่านี้อีก นะ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะเพราะนี่มันเป็นตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวแดงจะปรับเข้มขึ้นมากว่านี้อีกนะ นี่ขนาด3เซนนะขนาด 3.9 เซนก็เหมือนกันนะจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะ ลักษณะนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะส่วนสี ประจำวันเกิดที่เป็นแบบชุดนะเป็นแบบชุดก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ตัว ตรงที่เป็นพระจันทร์เนี่ยก็จะชุบด้วยพิงโกนะ ชุบพิงโกหรือนาคนะ ก็จะออกสีชมพูชมพูแดงๆหน่อยนะตรงเนี้ย ต่างจากแบบปกตินะจะเป็นชุบทองเห็นไหม พระจันทร์จะชุบทอง แต่ถ้าแบบเป็นตัว แบบเป็นชุดเนี่ยก็จะเป็นแบบ ชุบพิงโกนะ ชุบพิงโก ส่วนความพิเศษของที่เป็นชุดสีประจำวันเกิดเนี่ยที่เป็นชุดเนี่ย องค์พระพุทธเจ้าด้านบนเนี่ยนะจะชุบทองเหมือนกันนะแต่เป็นปางสมาธิทั้งหมดเลยนะ8องค์เนี่ย8ชิ้น8เหรียญเนี่ย8สีเนี่ยที่อยู่ในกล่องเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นปางสมาธิทั้งหมดเลยนะอย่างที่บอกแหละปางสมาธิจะเป็นปางที่มีน้อยนะจะเป็นปางเดียวกับงานชุด AP เลย นะ อันนี้คือความพิเศษของแบบชุดสีประจำวันเกิดนะเพราะว่าเขาเป็นชุดก็ราคาเขาจะสูงหน่อยนะความพิเศษก็ผมก็เลยต้องทำเพิ่มความพิเศษให้ด้วยนะแล้วจะเพิ่มความพิเศษให้อีกในที่เป็นชุดนะเป็นชุดสีประจำวันเกิดนะ ในที่เป็นชุดนะก็เดี๋ยวตรงแหวนเนี่ยนะตรงแหวนเนี่ยผมจะใส่พลอยให้ด้วยนะ ใส่พลอยให้ด้วย1เม็ด แต่อันนี้เป็นตัวอย่าง ยังตอนนั้นยังนึกไม่ออก <laughs> นะ อีกตอนนี้เพิ่งมานึกทีหลังว่าเราใส่พลอยด้วยดีกว่านะ นะใส่พลอยด้วยดีกว่าจะได้เพิ่ม ความหรูหราเข้าไปอีกนะแล้วก็จะได้เหมาะสมกับรายการที่เป็นงานแบบชุดนะเพราะมันมีน้อยงานชุดมีแค่หน่อยเดียวเองหน่อยเดียวเอง แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะสูงกว่าแบบองค์แยกเดี่ยวอย่างนี้นะราคาจะสูงกว่าก็เลยไหนๆก็ของมีน้อยด้วยนะแล้วก็ราคาสูงด้วยก็ใส่พลอยให้ด้วยเลยนะ ของจริงใส่พลอยให้ด้วยแต่ตัวต้นแบบไม่ได้ใส่ นะ ถ้าใครสั่งจองไว้ก็ ยินดีด้วย <laughs> นะขนาดตอนสั่งจองนี่ก็ไม่รู้นะว่าจะมีพลอยติดให้ด้วยนะ นะแต่ตอนนี้สั่งจองไปแล้วก็ยิ่งดีใจกันใหญ่นะ ถ้าใครยังไม่ได้สั่งจอง รายการชุดสีประจำวันเกิดนี่ก็ยังทันอยู่ยังทันอยู่นะยังสามารถเข้ามาสั่งจองได้นะ อันนี้ส่วนที่เป็นชุดเดี่ยวนะเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูสีอื่นด้วยนะให้ดูสีอื่นด้วย ก็ส่วนสีอื่นๆน่ะส่วนสีอื่นๆก็ผมไอตัวชิ้นหน้าเนี่ยตัวชิ้นหน้าเนี่ยมันมีอยู่ชิ้นเดียวนะ ตัวทดลองผมทำมาแค่ชิ้นเดียว ก็เลยไม่ได้ มันก็เลยต้องแยกออกไปใส่กับสีอื่นนะแต่บังเอิญว่าผมติดกาวไปเรียบร้อยแล้วติดกาวแน่นไปแล้วอันนี้ก็เลยแยกออกไม่ได้นะแต่ก็ให้ดูว่าสีอื่นเป็นยังไงนะ สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองก็จะเป็นอย่างนี้นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้อันนี้แดง นะแต่อย่างที่บอกแหละแดงผมว่ามันอ่อนไปนิดนึงนะผมว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มอีกนิดนึง เพื่อให้แดงมันเข้มกว่านี้มันจะอันนี้มันจะแดงแล้วมันจะติดส้มนิดนึงนะติดเหลืองนิดนึงเดี๋ยวเราเพิ่มให้มันแดงแป๊ดเลยแดงเข้มๆเลยนะ ส่วนนี้เหลือง เหลืองจะเป็นอย่างนี้นี่ด้านหลัง นะด้านหลังแต่ด้านหน้านี่ยังคือยังต้องเอาฝาต้องเอาไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ยมาใส่ นะจะให้ดูสีนะสีเหลืองประมาณนี้ นะสีเหลืองประมาณนี้ เหลืองแล้วก็ต่อไปสีอะไรชมพูนั่นแหละชมพูผมว่ามันหายไปนะงั้นเอาเขียวมาแทนแล้วก็แล้วกัน อันนี้เขียว นี่เขียวประมาณนี้นี่เขียว เขียวอันนี้ก็ติดฝาหลังติดกันไปแล้วไม่ออกแล้วดึงไม่ออกแล้วแน่นแล้ว นะ จะมีบางอันติดแล้วสนิทแล้วอันบางอันยังไม่ใส่ นะ สีเขียว บางคนก็บอกสีเขียวเหนียวซับนะ สีเขียวเหนียวซับ ไม่รู้แต่ผมชอบเขียวเนี่ยชอบ เขียวประมาณนี้นะเขียวประมาณนี้ เขียว ต่อไปก็เป็นส้มนี่อันนี้สีประจำวันเกิดผมนะผมเกิดวันพฤหัส นะสีส้มนี่ผมชอบเพราะ ก็คือเป็นสีประจำวันเกิดอะนะสีประจำวันเกิดคือถือว่าเป็นสีประจำตัวผมเลยนะสีส้มนะ อันนี้เขียนด้านหลังไว้แล้วนะ สีส้มด้านหน้ายังไม่ได้ประกอบ ถ้าประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ นะเราเทียบสีดู นะ สีส้มต่อไปสีอะไร สีฟ้านะ สีฟ้าแต่นี่ไม่เนี่ยไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันเข้มไปนิดหนึ่ง นะเนี่ยเข้มในสีฟ้า นะเข้มไป นะเข้มไป ก็เลยเดี๋ยวเวลาไปทำงานจริงก็จะต้องปรับสีใหม่นะปรับสีให้เป็นสีฟ้าจริงๆนะ อันนี้เป็นตัวทดลองก็เลยสีมันเพี้ยนไป นะ จะให้ดูคร่าวๆนะอันนี้มันจะติดน้ำเงินน้ำเงินออกอมเขียว มันออกน้ำเงินน้ำเงินอมเขียวนะสีมันยังไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปปรับเอาให้ออกสีฟ้านะ นี่สีฟ้า นี่สีม่วงนี่สีม่วงสีม่วงได้แล้วสีม่วงสวย นะสีม่วงเขียนไว้แล้วด้านหลังเส้นไว้แล้ว นะนี่สีม่วงนี่สีม่วง นี่สีม่วง นี่สีม่วง เขียนไว้ซะเยอะแยะเลยนะ อันนี้ตัวทดลองนะมันก็เลยเขียนเยอะไปหน่อย นะเขียนเยอะ ตัวทดลองเพราะว่าเหมือนเป็นการ เอามาลองเขียนด้วยนะลองเขียนลองเซ็นลองอะไรคือเป็นตัวทดลองนะ อย่างที่บอกแหละตัวจริงเนี่ยไม่ได้เขียนอะไรมากมายขนาดนี้หรอกนะก็หลักๆเลยก็คือเป็นเซ็นลายเซ็นนะแล้วก็จะมีหมายเลข number นะ ส่วนอวยพรเนี่ย จะยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เซ็นเยอะขนาดนี้ไม่ได้เขียนเยอะอย่างนี้นะ ในสีม่วงนะ แล้วก็สีดำ ในสีดำ ในสีดำอันนี้สีดำก็เขียนแล้ว นะสีดำ ลงยาสีดำ นะ ก็ประมาณนี้นะสีประจำวันเกิดนะ ก็จะประมาณนี้ อย่างที่บอกแหละเดี๋ยว ใครที่ยังไม่ได้สั่งจองหรืออยากจะสั่งจองเพิ่มก็เข้ามาสั่งจองกันได้นะ ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยอย่างที่บอกแหละตัวที่เป็นแบบ APE ตัวที่เป็นแบบชุดสีประจำวันเกิดกับแบบแยกเดี่ยวเป็นยังไงนะ ก็รู้กันละ พลิกซ้ายพลิกขวาให้ดู โอเค ก็ให้มาให้ดูกันถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะก็ถือว่า เนาะก็ถือว่า จะได้เห็นภาพชัดๆกันนะผมคิดว่ามันน่าจะชัดกว่าเดิม นะชัดกว่าครั้งแรกที่เคยถ่ายให้ดูนะ ก็อย่างที่บอกแหละนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้สั่งจองหรือสั่งจองแล้วนะอยากจะสั่งจองเพิ่มก็เข้ามาสั่งจองกันได้นะ เข้าสั่งจองกันได้หรือมาสอบถามก็ได้นะไม่สั่งจองเพิ่มก็เข้ามาสอบถามโน่นนี่นี่นั่นได้หมดเลยนะได้หมดเลย